วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา อันนี้มาเป็นออดิชั่นรุ่นสามรอบที่สองนะคะ รุ่นสามเร็วๆนี้นะคะทุกคน <laughs> รอติดตามแคนดิเดต Gen สามด้วยนะคะ
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายวาววับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
คือแบบพรุ่งนี้เป็นถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเป็นดีนะมาแค่ไปดูเลยจะเป็นช่วงเวลาที่ถ่าย เอ็ม วี ฉากเต้นนะคะ ที่มาเป็น member โลโก้แฟนคลับที่ผู้โชคดีเข้ารวมถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันช่วงเวลานั้นน่าจะไปดูเลยด้วยอยู่แล้วหลังจากนั้นก็มีเวลาว่างอยู่แต่ว่าเคลียร์กับงานเปิดตัวหรือรุ่นสามเร็วๆนี้นะคะทุกคน <laughs> รุ่นสามแคนดิเดตรุ่นสามนี้หรือมีงานของซินเจ็ดที่เหลือเตรียมตัวต้นต้นเตรียมอะไรต่างๆมาเยอะมาก เพราะว่าที่ผ่านมาก็มาทำด้วยกันนะแต่ว่ามันมีคนโฟกัสกับคอนเสิร์ตมากกว่าทำทำอื่นด้วยเนี่ยใช่ก็เลยพรุ่งนี้ถ้าถ่าย เอ็ม วี เสร็จก็กลับมาทำงานต่อที่ห้องนี้ คือมันเป็น เอ็ม วี ของคันนี้ คือจริงๆไม่ใช่มันเป็นถ่ายพรุ่งนี้เลยมันเป็นจริงๆจะเป็นถ่ายก่อนหน้านี้แต่มีการเปลี่ยนเป็นอะไรเยอะ แล้วก็ตอนตอนแรกก็จะไม่มีแฟนคลับสามารถเข้ารวมถ่าย เอ็ม วี ได้เลยไม่ใช่คอนเซ็ปต์แบบนั้น คือตอนแรกอะนี่นะอยากได้มาเป็นภาพแบบที่มันทุกคนเคยเห็นเพลงของ เอ็น จี ที ไหม ชื่อเพลงว่าเซไกโนฮิโตเอะถ่ายที่ฝรั่งเศสหรือเปล่านะแต่จำไม่ได้ อยากดู เอ็ม วี เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายค่ะ ถ่ายพรุ่งนี้นะคะ นี่ มันรู้สึกว่าบรรยากาศเหมือนนิมมานใช่ไหม ก็เลยอยากถ่ายรัสเซียใช่ใช่ใช่แล้วมาไปอยากได้แบบเพจภาพแบบนั้นอะเราเต้นอยู่แบบที่มันมีคนดูเราอะไรเงี้ยคอนเซ็ปต์จะเป็นนี้ค่ะ คือตอนแรกๆอยากได้แบบของ เอ เค บี คล้ายๆจะไม่มาแนะนำสถานที่เชียงใหม่รวมเป็นหาคู่รัก แต่ว่ามีการแก้อีก แล้วก็ทุกอย่างเป็นเปลี่ยนแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็เลยมีมาเป็นคือจริงๆอะที่เชียงใหม่อะมีความแบบที่คนต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวมาเยอะใช่ไหมก็เลยอยากให้มีแบบภาพแบบนี้ที่คนที่ไม่รู้จักเราเห็นไอดอล ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่อยู่เชียงใหม่อันนี้ใช่แล้วก็มาเป็นรวมเป็นแฟนคลับด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าวันจริงก็จะมีคนมาเยอะน้อยมาแค่ไหนทนทนแรกๆนะที่คิดอะแต่อยากให้มันมีมาภาพแบบที่มีคนดู performance ของเรา แล้วก็สนุก enjoy อะไรเงี้ยก็เลยคิดคอนเซปต์มีมาเป็นเป็นตอนแรกเป็นทำแบบนั้น แต่ว่าตอนแรกไม่ได้ ใช่แล้วก็เปลี่ยนไปแบบที่ เอ็ม วี แบบเป็นธรรมดาใช่แล้วก็ นะก็รู้สึกเอ๊ะก็จะมามันไม่ค่อยมีความมาเป็นพิเศษเท่าไหร่แล้วก็นาก็กลับไปที่โคชัยกลับไปที่อ่ะที่อยากทำอันแรกได้ไหมก็คุยกันกับผู้ใหญ่แล้วก็ทีม เอ็ม บี อีกแล้วก็กลับมาได้เป็นแบบนี้ใช่ก็เลยที่มาเป็นประกาศให้แฟนเขาว่าเข้าร่วมได้อันนี้มาเป็นข้างๆมันช้าเพราะว่าตอนแรกก็จะไม่มีแบบนั้นคือตอนแรกที่นายอยากได้มันมีแบบนี้แต่ว่าไม่ได้แล้วก็เลยถ่าย เอ็ม วี ก็เลื่อนไปเพราะว่าจะไม่ทันต้องทำมาเป็นทำใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่นิมังก็ข้างๆมันถ่ายยากก็เลยมาเป็นเพียงเป็นที่จริงใจมาร์เก็ตนะคะคนนี้ก็เลยตอนแรกอยากได้เป็นภาพแบบนี้แล้วก็มีความแบบที่ member ไปเที่ยวแล้วก็มีแบบคู่รักแล้วก็เรานอนจะเป็นกำลังใจให้มันคล้ายๆของ original ของ เอ เค บี แต่ว่านี้ไม่ได้แล้วแล้วก็คู่รักก็ไม่ได้แล้วก็เลยมาเป็นอันใหม่แล้วอันใหม่ก็รู้สึกไม่ค่อยเข้ากับเพลงเท่าไหร่มันไม่มีความใหม่อะไรเท่าไหร่ก็เลยแค่อันนี้เอากลับมาใน เอ็ม วี แล้วก็มีความแบบที่มา member มาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรนี้ก็เลยมีฉากที่สามารถแฟนเขาเข้ารวมได้ก็เลยมาเป็นประกาศข้างๆมันช้าเพราะว่าเพิ่งกลับมาเป็นเป็นจะใช้แบบนี้ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคนเพราะดินาก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมมาจริงๆมาลืมมาก่อนว่าไทย เอ็ม วี ช่วงไหนอยู่แล้วแล้วทำไมมาเป็นบอกช้าอะไรเนี่ยคือจริงๆจริงแบบเพิ่งได้ว่าจะทำแบบนี้ก็เลยรีบประกาศคือว่าวันที่ประกาศเพิ่งประชุมเสร็จอันเนี้ยแล้วก็มันรีบประกาศวันนี้ได้ไหมว่าจะมาเพื่อนเข้าก็จะไม่ทันแล้วอย่างนี้ใช่ก็เลยนาก็รีบประกาศแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ไม่ใช่แค่ฉากแบบนั้นแต่ว่าดินาก็ส่งให้พี่ผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานว่าทีมงาน เอ็ม วี ว่าอยากได้มาเป็นแบบนั้นนี้ก็เลยสุดท้ายก็ได้เอากลับมาเป็นใช้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นคิดไอเดียแรกได้กลับมาใช้นี่เกิดพื้นนี้คนที่ช่วยไทย เอ็ม วี ของพวกเราก็อยากให้มาเป็น enjoy แล้วก็โทรศัพท์เอามาได้โทรศัพท์มันเป็นตรงเอามาอยู่แล้วแต่ว่าห้ามเอากล้องมาแล้วก็ห้ามถ่ายรูปด้วยนะคะเพราะว่ายังไงก็เวลาที่มันมีงานเปิดตัวอะไรต่างๆก็จะได้ดู เอ็ม วี อยู่แล้วก็เลยก่อนที่จะถึงวันที่พอ เอ็ม วี ก็ไม่อยากให้มาเป็นรูปอะไรทุกอย่างมันหลุดก่อนก็จะไม่มีความแบบสบายไม่มีความตื่นเต้นเรื่องชุดเต็มเรื่องเป็นบรรยากาศถ่าย เอ็ม วี ทุกอย่างห้ามถ่ายรูปนะคะเพราะน้องๆก็จะเป็นเต็มที่แล้วก็น้องๆก็ตั้งใจกับซิงเกิลนี้มากๆแล้วก็เลยไม่อยากให้มาเป็นภาพเสียก่อนที่จะเราได้แสดงอะไรนี้อันนี้เรื่องนี้แบบเป็นเหมือนข้างๆนะซีเรียสมากๆช่วงนี้ <laughs> เรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องภายในซีเรียสมากๆนะคะฝากด้วยนะคะทุกคน <laughs> ใช่แต่ว่าก็เลยถ่าย เอ็ม วี ก็ก็เป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วก็งานเปิดตัวก็วันที่สิบแปดพฤษภาคมก็เวลาข้างๆมันน้อยมากๆใช่ก็เลยนะก็ต้องแอบเกรงใจกับทีมงานถ่าย เอ็ม วี ด้วยเพราะว่าตอนแรกก็จะเป็นได้ถ่าย เอ็ม วี มาก่อนที่จะถึงเวลาคอนเสิร์ตใช่ไหมคนที่จะคอนเสิร์ตเราก็ได้ถ่าย เอ็ม วี มาก่อนแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนก็เลยสุดท้ายก็มาเป็นต้องเป็นหลังจากถ่าย เอ็ม วี เพราะว่าเราก็ลงไปกรุงเทพตั้งแต่ช่วงจับมือ Kiss Me ใช่ไหมก็เลยว่าเราก็อยู่กรุงเทพยาวก็เลยสามารถถ่ายที่เชียงใหม่ไม่ได้ด้วยนี่ก็เลยมาเป็นทีมงาน เอ็ม วี ก็น่าจะข้างๆมันเป็นทำงานหนักมากๆจริงๆเพราะหลังจากพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี เสร็จก็ต้องตัด เอ็ม วี ต่อเพื่อพลอย เอ็ม วี ด้วยนี่ใช่ก็เลยมีความเกรงใจนิดนึง ก็เรียกให้ทุกคนมาเป็นหลับฟังทีมงานที่อยู่หน้างานด้วยนะคะ เพราะว่าต้องถ่าย เอ็ม วี ไม่ใช่แค่ฉากนั้น มันฉากอื่นก็ต้องถ่าย เอ็ม วี ภายในพรุ่งนี้มีแค่วันเดียว เพราะว่าแล้วก็วันอังคารก็เราก็มีเรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นเพลงร้อนด้วยนี้ แล้วก็วันต่อไปก็เซมบัสึก็ต้องถ่ายทำงานของเซมบัสึต่อด้วยที่ยังไม่ได้ทำของซินเจนนี้ และรับทิปก็พรุ่งนี้ถ้าคนที่เข้ามาดูก็เข้ามารวม เอ็ม วี ก็น่าจะได้เห็น performance ของน้อง สิบสอง คนอยู่แล้ว สิบสอง คนมันตั้งใจมากๆจริงๆ ปกติเวลาเราถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมก็จะมีทีมงานของ เอ็ม วี เข้ามาอธิบายให้ว่า storyline ของ เอ็ม วี นี้มาเป็นยังไง แล้วก็เราก็แสดงให้ดูเขาเป็นฉากเต้นเพื่อเขาจะได้มาถ่าย แล้วก็ต้นไหนต้นถ่ายได้ดีแล้วใครลองต้นไหนบ้างเนี่ยเราก็ต้องให้เขาเห็น performance ของน้องแล้วตอนนั้นตอนที่น้องเต้นแสดงให้ดูทีมงาน เอ็ม วี ก็เต้นมันแบบดีมากๆ ว้าวแล้วเราติดตามด้วยพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้คนที่เข้ามาดูก็จะได้ดูชุดเซมด้วยนะคะ ชุดเซมก็สวยนะคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ งานเปิดต่อเป็นแสดงแบบเป็นตอนเช้านะคะ เพราะว่ามีงานจับมือต่อด้วยตอนเช้าเลย อัปเดตเรื่องเรื่องที่เรื่องที่สามเออเมื่อกี้บอกแล้วกำลังทำงานของรุ่นที่สามอยู่ คือจริงๆวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาของงานจับมือที่เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมอันนี้มาเป็นออดิชั่นรุ่นสามรอบที่สองนะคะ ใช่ก็เลยนะก็สามารถเข้าร่วมไม่ได้ แล้วก็วันต่อไปก็คนน้องๆที่ได้ติดเป็นแคนดิเดต gen สามก็ไปคุยกันมาทำงานเวิร์กช็อปเล็กๆอะไรนี้ ใช่ก็เลยนะตอนเช้าก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วก็ก็ค่อยลงไปกรุงเทพไปงานจับมือวันนี้ ใช่ก็เราติดตามด้วยนะคะมาเป็นเร็วๆนี้นะคะเราติดตามแคนดิเดต gen สามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์แคนดิเดต gen สามด้วย ก็จะเป็นเร็วๆนี้คือเร็วๆนี้จริงๆ <laughs> ใช่ฝากด้วยนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.